สวัสดีครับ มาพบการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับมาเป็นชุดใหญ่เลยนะ วันนี้ให้ดูนะ เลือกสวยๆ มาทั้งหมด 9 คันให้คุณลูกค้าดูก่อนนะ หลากรุ่นหลากสไตล์นะ แต่เป็น Revo 4 ประตูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวไล่ตั้งแต่ตัวท็อปยันจนมาถึงตัวธรรมดานะ เรามีให้หมดนะ แต่ก็เรียกว่าตัวนี้เป็นรถคัดเกรดทุกคันนะครับที่ Exclusive Motors ของเราเนี่ยเดือนกรกฎาคมนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะ ผมบอกโปรโมชั่นก่อนเลย รถทุกคันที่วางโชว์ไว้อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะ เราช่วยคุณลูกค้าผ่อน 6 เดือนเต็มเลยนะครับ 6 เดือนเต็มนะ ตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นนี้เนี่ยเฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะ วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี่เหลืออยู่กี่วัน เหลืออยู่ประมาณอาทิตย์กว่ารีบเข้ามาจับจองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำรถให้ดูก่อนนะ เป็นรถแต่ละรุ่นคร่าวๆให้ดูว่าแต่ละรุ่นสวยเช้งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถตัวแรกเลยเนี่ยผมอยาก present ตัวนี้เลย เดี๋ยวตัวนี้รถมันเพิ่งเข้านะ แต่เดี๋ยวผมจะทำเดี่ยวแยกต่างหาก ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ นี่คือ Revo 2.4 ตัว Rocco เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยโอ้โหหล่อสุดๆ ได้เป็นตัวหน้าใหม่แล้วด้วยนะ เรียกว่า facelift นะครับ แล้วก็หน้าตาโหดๆแบบนี้เลย ชุดแต่งสวยๆ แบบนี้เลย อันนี้ไฟหน้าใหม่ด้วยนะ เรียกว่า minor change หมดแล้วนะครับ เนี่ยไฟเป็น LED หมดแล้วทั้งระบบเลย รถสวยและสีเนี่ยสีแดงตัดด้วยชุดแต่งของ Rocco เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับโหดมากนะเนี่ยกระจังหน้า Rocco อย่างนี้นะครับเนี่ยด้านข้างเนี่ยเขามีโป่งนะ แล้วก็เล่นโป่งอย่างนี้เลย สวยงามล้อแม็กโทนดำโหดๆสวยๆนะเป็นแบบแนว GR เลยสวยงามแบบนี้นะฮะ แล้วก็ กาดหลังเป็นแบบนี้ เท่ๆ Rocco อย่างนี้นะครับ เนี่ยให้ดูเลยทั้งคันนะโอ้โหชุดแต่งมาแบบรอบคันเลย สวยเนี่ยกันชนยังเป็นสีเทาอย่างเงี้ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คือเรียกว่าแบบคันนี้สวยแจ่มจริงนะ เดี๋ยวผมรีวิวเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้โปรโมชั่นเล่นด้วยนะ ช่วยผ่อน 6 งวดนะครับ อันนี้ให้ดูข้างในเลย สวยไหมนี่ ตัวนี้ Rocco ออปชั่นเต็มนะเบาะไฟฟ้านะ ปุ่มสตาร์ทข้างในเนี่ยออปชั่นเต็มหมดนะ เกียร์ auto คันนี้สวยจริงเนี่ยผมอยากให้รีบเข้ามาดูเลย รถคันนี้เนี่ยนี่ให้ดูราคาก่อนเลยนี่ ตัวนี้ออกห้างล้านกว่านะ ตอนนี้เราขาย 899,000 บาท ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ รถปี 20 นะ ตัวนี้ปี 20 เลย 80,000 โล รถเจ้าของเดียวนะครับ สวยงามมากเลยนะคันนี้นะรีบเข้ามาจับจองนะ 899,000 บาทไม่แพงนะ คันนี้ออกห้าง1,079,000 เลยนะ เท่ากับ save ไปแล้วเนี่ยร่วม 200,000 โอเคมากเลย สวย แล้วรถเนี่ยปี 20 แท้เลยนะ รถสวยอย่างนี้เลยนะครับ หาไม่ได้แล้วสภาพแบบนี้ Rocco เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องกันนิดหน่อย ให้ดูเลยสวยๆใสๆวัยรุ่นชอบแน่คันนี้นะครับ นี่เลยครับ รหัส 2GD นะตัวนี้ รหัสยอดนิยมเนี่ยห้องเครื่องสวยกิ๊บเลยนะเนี่ยดูให้ดูเลยเดิมๆสวยเลยสติ๊กเกอร์ครบนะครับ วันนี้รถทุกคันเนี่ยรหัสเครื่อง 2GD หมดนะหรือเป็นเครื่อง 2004 ยอดนิยมเลยนะครับเนี่ยคันนี้ก็เช่นกันนะเดี๋ยวเราดูกันนะสวยทุกคันนะคันนี้สีแดงนี่สีขาวมาเลยเป็นตัว 2.4 แต่เป็นตัว High นะตัวนี้ปี 2020 เหมือนกันนะครับที่สำคัญเนี่ยเกียร์ auto ด้วย High สวยๆอย่างนี้เลยฮะไฟหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่และนี่เกียร์ auto นะ ออปชั่นเต็มนะปุ่มสตาร์ทมีหมดเกียร์ auto นะแอร์ auto ด้วยนะเหมือนกันนะครับแอร์ auto ล้อแม็กสวยๆแบบนี้อันนี้ High เขาจะเป็นล้อแม็กแบบ two-tone แบบนี้เมื่อกี้ Rocco เนี่ยสีดำในนี้ two-tone สวยๆ18 นิ้วเลยนะจัดเต็มตัวนี้บอกก่อนวิ่งอยู่ 60,000 กว่าเจ้าของเดียวเหมือนกันรถสวยนะครับราคาตัวนี้นะอยู่ที่ 829,000 บาทก็ช่วยผ่อนเหมือนกัน6 งวดรีบเข้ามาคันที่ 3 ตัวนี้สวยไม่แพ้กันนะ 2.4 ตัว High เหมือนกันนะดูล้อแม็กลายเดียวกันสวยๆแบบนี้นะล้อสดๆอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ปี 2020 เหมือนกันนะครับที่ต่างกันคือตรงนี้ให้ดู ออปชั่นข้างในเหมือนกันหมดเลยนะแต่เกียร์ manual นะได้แอร์ auto เหมือนกันนะตัว High เหมือนกันหมดนะรถสวยๆใสๆนะแล้วคันนี้ที่สำคัญวิ่ง 30,000 กว่าโลเองสายกิ้งไงวิ่ง 30,000 กว่าโลนะตัวนี้ราคาย่อมเยาลงมานะ 799,000 บาท 799,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ย3คันนี้เรียกว่าไฮไลท์เด็ดๆเลยเป็นตัวหน้าใหม่นะของ Revo หมดเลยนะ minor change เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราไล่ไปเนี่ยจะเป็นตัวเรียกว่าหน้า Rocco หมดนะครับเดี๋ยวเราดูคันนี้คันนี้ก็แจ่มไม่แพ้กันคันนี้รีวิวไปแล้วจองไปแล้วกำลังจัดอยู่แต่ว่าถ้าคุณลูกค้ามาผมยัง open ให้นะครับเพราะรถเรามีเยอะอยู่นะครับตัวนี้ Hilux Revo 2.4 ตัวท็อปนะตัว G ตัว G นี่ตัวท็อปสุดแล้วนะครับเนี่ยหน้าตาหล่อๆแบบนี้นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะกระจังหน้าเนี่ยสวยงามแบบนี้เลยนะครับใหญ่ขึ้นนะ Minor Change แล้วแล้วก็ที่สำคัญตัวเนี้ยสีแดงหายากมากนะได้ชุดแต่งอย่างนี้เลยลูกค้าเขาแต่งมานะเรียบร้อยเลยยางใหม่ล้อสวยนะนี่มีคาด Rocco ไว้ด้วย <laughs> แต่จริงๆก็คือตัวนี้นะ 2.4 ตัว G นะตัวนี้เป็นเกียร์ manual เดี๋ยวให้ดูก่อนได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะตัวนี้เห็นไหมฮะได้เบาะไฟฟ้าแอร์ auto นะแต่เป็นเกียร์ manual นะตัวนี้เนี่ยคุ้มคุ้มคุ้มเพราะราคานี่ 699,000 บาทแล้วนะตัวนี้เนี่ยพอเปลี่ยนหน้าเป็น Rocco ราคาถูกลงมาเยอะเลยกับหน้าใหม่แต่ว่า 699,000 บาทกับรถตัวท็อปแบบนี้คุ้มมากนะครับช่วยผ่อนให้นะผมช่วยผ่อนให้อีก6 เดือนด้วยรีบมาเลยตัวนี้ก็วิ่งน้อยนะรถวิ่ง 50,000 เองสวยๆใสๆแบบนี้นะครับรถปี 2018 นะครับ 699 รีบเข้ามาเลยนะครับ อีกคันหนึ่งตอนนี้นี่ไล่มาตัวนี้จะเป็น Hilux Revo ตัว G เหมือนกันนะสวยๆแบบนี้นะครับนี่ตัวท็อปนะตัวนี้ต่างจากสีแดงคือตรงนี้ครับนี่เกียร์ auto เมื่อกี้สีแดงนี่เกียร์ manual นะตัวนี้เกียร์ auto ได้เกียร์ auto เลยออปชั่นเต็มนะเบาะไฟฟ้าแอร์ auto นะครับอันนี้แบบจัดเต็มมาเลยนะสวยๆใสๆแบบนี้รถคันนี้ปี 2018 ตัวนี้ราคา 699,000 บาทเท่ากัน เพราะตัวนี้นี่บอกก่อนว่าวิ่งเยอะนิดนึง วิ่งอยู่140,000วิ่งอยู่140,000แต่สภาพกริบนะมือเดียวเข้าศูนย์ตลอด ตัวนี้วิ่งน้อย ตัวนี้วิ่งเยอะหน่อยนึง แต่ว่าราคาขายเท่ากันนะ และได้เกียร์ auto ด้วย ช่วยผ่อนให้อีกนะ อันนี้บอกก่อนเลยฟรีดาวน์จัดเต็มเลย ตัวนี้จัดเต็มเลยนะครับ รีบเข้ามาจับจองเลยนะ 18.19 นี่ก็อีกคัน นี่ก็ตัว G ตัวนี้ก็ตัว G นะ auto เหมือนกันนะครับ นี่ให้ดู auto เหมือนกันเบาะไฟฟ้าแอร์ auto ออปชั่นเต็มสภาพสวยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวผมอยากให้ดูรถทุกคันสภาพสวยจริงนะ แล้วยางเนี่ยได้ยางใหม่เกือบหมดเลยรถทุกคันเนี่ยนะยางปี 20 อะไรเงี้ยเกือบหมดเลย สภาพแบบนี้พร้อมใช้งานเลย ตัวนี้รถปี 18 เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไปเหมือนกัน 699 นะ อันนี้เอาไปเลยได้เกียร์ auto ด้วย สวยๆแบบนี้ไล่มาแล้วนะ ให้ดูเลย นี่ตัว G หมดเลยนะครับ 3 คันนี้ตัว G เดี๋ยวเรามี 3 คันสุดท้ายนี่ให้เห็นเนี่ย สวยไม่แพ้กันนะ สีดำ2คัน สีขาวสวยๆอีกคันหนึ่ง4ประตูตัวนี้ตัว E แต่เป็น E plus สังเกตดูได้ง่าย นี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running มีให้เหมือนกันเลยนะ แต่ที่ต่างกันคือตรงนี้ครับ เบาะไม่เป็นไฟฟ้านะ เบาะเป็น manual แต่ได้เบาะหนังเหมือนกันนะ อันนี้เบาะหนังเขาหุ้มมาเกียร์ auto ด้วยนะครับ แต่แอร์เนี่ย แอร์เขาเป็นแอร์แบบ manual แอร์แบบหมุน แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ รถสภาพดีเนี่ยให้ดูคลิปๆแบบนี้เลยเนี่ยสภาพดีมากนะฮะอ๋อแอร์หลังตัวนี้จะไม่มีนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว G ตัวท็อปแอร์หลังมีให้ด้วยนะ อันนี้คือจุดต่างแบบหลักๆ ให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนล้อยางเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัว E มีกล้องเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยวิ่งน้อยนะ วิ่งอยู่ 77,000 สีดำสวยๆ อย่างเงี้ยออปชั่นอย่างนี้ 77,000 ขายไม่แพงด้วยนะ ตัวนี้รถปี 2019 เลยนะครับ รถปีใหม่ขึ้นกับอีกปีหนึ่งนะ จากพวก 3 คันนั้นนะ พวกนั้น 2018 หมดนี่ 2019 เราขาย 689 เท่านั้นเอง โอเคนะ 689 ถูกมากนะ เหมือนเดิมช่วยผ่อน 6 งวด สีขาวมาเลยตัวนี้ ตัวนี้ลูกค้าถามเยอะแน่นอน ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะรีวิวให้นะ สีขาวสวยๆ แบบนี้ ราคาไม่แพงด้วย ตัวนี้เป็น 2.4 ตัว E plus เหมือนกัน แต่เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ manual ครับ อันนี้เป็นเกียร์ manual นะ แต่ออปชั่นเหมือนกันนะ แต่เบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้าจากโรงงานเลยนะ แต่ดูสภาพดิ สภาพกริบมากเลยอะไม่มีย่นไม่มียับนะ สวยเบาะ manual นะ แต่ว่าออปชั่นทุกอย่างจัดเต็มมาคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ 2.4 E plus เนี่ย ตัวนี้ปี 2019 นะ วิ่งอยู่ 80,000 เราขายถูกมาก 659,000 บาท ตัวนี้ 659,000 บาทแค่นั้นเองนะ โปรโมชั่นเด็ดอย่างนี้ไม่มีแล้วช่วยผ่อนอีก 6 งวดนะ ช่วยผ่อน 6 งวดแล้วราคาแค่นี้ คุณไม่เข้ามาคุณจะพลาดเลย เพราะรถคันนี้วิ่งน้อยด้วยนะ สภาพสวยๆ สีขาวสวยๆ แบบนี้นะ รีบเข้ามาจองเลย ช้าหมดอดด้วยบอกตรงๆ สุดท้ายคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นตัว E plus เหมือนกัน เกียร์ manual เหมือนกัน ตัวนี้เหมือนกัน 2 คันนี้สเปคเดียวกันนะ E plus ตัวนี้วิ่งอยู่ 90,000 ก็วิ่งไม่ถึงแสนนะ รถกลุ่มนี้นะ สภาพกริบแบบนี้เลยนะครับ ยางใหม่นะ แล้วก็สภาพสวยๆ แบบนี้เลย ตัวนี้จะปีด้อยลงมานิดหนึ่งปี 2018 นะ ได้เกียร์ manual วิ่งไม่เยอะวิ่ง 90,000 นะ ตัวนี้ราคาถูกลงมาอีก 629,000 โอ้โหเนี่ย629,000 กับรถสภาพแบบนี้นะวิ่งอยู่ 90,000 ผมว่าหาไม่ได้นะรถทุกคันที่ผมเรียงมาให้เนี่ย9คันการันตีสวยแจ่มทุกคันนะรถสวยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้การันตีเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญรถทุกคันเนี่ยเรามี warranty ให้ด้วยนะจาก Exclusive Motor 1 ปี 20,000 โลใช้ไปเลยสะดวกสบายยาวๆนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะแล้วก็ก่อนจะปล่อยรถเราเข้าศูนย์บริการให้ท่านทุกคันเข้าศูนย์บริการโตโยต้าเลยนะให้คันทุกคันอันนี้การันตีนะครับก็รับประกันคุณภาพแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาแบบนี้โปรโมชั่นแบบนี้ท่านต้องรีบตัดสินใจผมบอกอย่างนี้ก่อนช้าหมดอดด้วยนะเพราะตัวนี้บางคันมีจองมาแล้วด้วยนะครับนั้นต้องรีบมานะแต่รถผมเติมให้เรื่อยๆยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับรถสวยๆยังมีให้เลือกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตามให้ทันนะเพราะว่ารถเรามีเข้ามาเยอะนะแล้วก็โปรโมชั่นนี้หมดแค่31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ